สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า อันมื้อนี้สิมาเฮ็ดมาม่า เขาเจ้าว่ามันเผ็ดนะ สิลองเที่ยแรกเบิ่งจ้าพี่น้อง นี่เที่ยแรกค่ะพี่น้อง มาม่าเผ็ดคูณสองว่าซั่นเขาเจ้าว่าเนาะ เห็นเขาเจ้ากินก็เลยอยากสิลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่ามันเผ็ดบ่ ลองเบิ่งเที่ยแรกค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเว้ากัน แล้วก็ซื้อมาแล้วงวด งวดที่แล้วแต่ว่ามันบ่แม่น อันนี้เป็นเครื่องปรุงใช่ไหม เครื่องปรุง ใส่มันลงไป อู้ป้าดพี่น้องมึงสีมันเนี่ยล่ะบ่ได้เลียนแบบเด้อพี่น้องหั้นอยากลองเบิ่งซื่อๆว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ นี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวยาวสิจับมาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่แต่มันเป็นจั่งซี้เนาะ เบิ่งสีสันมันมันเป็นจั่งซี้โอ้สีแดงแท้พี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่ สีคือแดงคักแท้พี่น้องพุ่น ลองกินเบิ่ง มาลองกินเบิ่งว่ามันเผ็ดบ่เนาะเพิ่นว่าเผ็ดคูณสองพี่น้อง เผ็ดคูณสองว่าซั่นอือกินได้บ่น้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าว่ามันเผ็ดแฮงนะสวยฮ้อนๆโอ้ยถ้วยใหญ่โพดเนาะโอ้ซื้อมาห่อเดียวจ้าพี่น้องเพราะว่างวดที่แล้วหันซื้อมาแล้วมัน มันบ่แม่น <laughs> มันบ่แม่นจ้ะอ่านบ่ออกจ้าพี่น้องก็เลยเฮ็ดบ่เป็นดอก พออ่านบ่ออกก็เลยต้มน้ำเอาต้มน้ำแล้วก็มา เทเครื่องปรุงใส่แม่นบ่เทเครื่องปรุงใส่อ๋อไปเอาช้อนก่อนเด้อพี่น้องเผ็ดจ้ะพี่น้องเผ็ดเผ็ด อืม อืม น้ำมันแซ่บๆ เผ็ดคูณสอง spicy เพิ่นว่า พี่น้อง เผ็ดคูณสอง spicy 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 กินต่อ ทั้งกินทั้งเหงื่อออก ไงอ่ะ โอ้สุดยอด เผ็ดได้ใจอีหลีพี่น้อง กินมาม่าอย่ามักสดน้ำ มันใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง ถ้ากับเผ็ด เผ็ดอยู่ เทื่อแรกพี่น้อง เทื่อแรกที่ได้ซิม เยี่ยมจ้ะ แซ่บ เยี่ยม อืม ว่าเผ็ดปานใด กินได้อะแซ่บ แซ่บอยู่จ้ะ สีมันติดฮอตนี่ จ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องจ้ะ เผ็ด เยี่ยม แซ่บ แต่ว่าเหงื่อแตกเต็มหน้าเลย เหงื่อแตกเต็มหน้าเลยพี่น้อง สุดยอดจ้ะ เยี่ยม เยี่ยมยอดกระเทียมดอง ถึงเผ็ดถึงฮ้อน ถูกใจ รู้จักหม่องซื้อแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ เยี่ยมค่ะ อร่อยมาก จ้าคลิปนี้พี่น้อง อยากรู้ว่า มันมีเผ็ดกว่านี้อีกบ่เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ต้องการอยากเลียนแบบผู้ใดเด้อพี่น้อง อยากซิมเบิ่ง ว่า มันเผ็ดคือเจ้าคือจังเขาเจ้าว่าอีหลีบ่เนาะค่ะเนาะ จ้าสุดยอดค่ะ แซ่บพร้อมเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นเผ็ดเพิ่นเผ็ดแบบฮ้อนๆ เผ็ดคือจังหมักพริกอ่าอีหยังสักอย่างนี่ล่ะ พริกอันนี้เนาะค่ะเนาะเผ็ดฮ้อนเผ็ดแสบคอค่ะเผ็ด แสบท้องพร้อมเนาะค่ะเนาะรสชาติของมันเนาะค่ะเนาะ ก็แสดงว่าเจ้ากินเบิด เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดได้แต่ว่าถ้าลองอีกถ้าลองอีกเอ่อแบบคูณสามคูณสี่ <laughs> ถ้าลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวหาซื้อก่อนเนาะค่ะเนาะอยากรู้คือกันบ่แม่นบ่แม่นว่าท้าทายเนาะค่ะพี่น้อง แค่อยากรู้อยากรู้ว่าความเผ็ดของเพิ่น มันคือจั่งบักพริกไทยเฮาบ่มันคือจั่งอาหารไทยเฮาบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะจ้านี่ก็เผ็ดแล้วเผ็ดปากแดง เนาะค่ะจ้า คลิปนี้สิบนาทีแล้ว กะเยาขออะนุเออขอโตลงก่อนนะคะโอ้ยบ่แม่นลงเลยบ่แม่นไลฟ์สดอืม เจอกันคลิปใหม่จ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณค่ะ เอาคือบ่